เวลา 18:22 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ในการนี้ทรงพระดำเนินไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงวางพุ่มดอกไม้แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาธีรราชเจ้ารัชกาลที่ 6 เนื่องในอภิลักขิตสมัย 100 ปีวันสวรรคตและทรงอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 เนื่องในอภิลักขิตสมัย 100 ปีวันเสด็จขึ้นครองราชย์ ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรสพระประธานพระอุโบสถพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาธีรราชเจ้าพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระพุทธรูปประจำวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชเจ้า แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่ 7 กับพระราชสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 และพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ต่อจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนรุต ธัญวงศ์รองเลขาธิการคณะรัฐมนตรีสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีกำกับดูแลกองอาลักษณ์และเครื่องราชอิสริยาภรณ์ปฏิบัติหน้าที่อาลักษณ์อ่านประกาศพระบรมราชโองการโปรดสถาปนาพระอิสริยศักดิ์เฉลิมพระนามพระวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามพระราชกรรมวาจาจารย์ในรัชกาลที่ 6 และรัชกาลที่ 7 เป็นสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระชินวรวิสุทธิเทวารยวงศ์ เมื่ออาลักษณ์อ่านประกาศพระบรมราชโองการโปรดสถาปนาพระอิสริยศักดิ์เฉลิมพระนามจบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปถวายหีบพระสุพรรณบัตรบนพานแว่นฟ้ากลีบบัวประดับมุกและพัดยศสมเด็จพระมหาสมณเจ้าเบื้องหน้าพระแท่นสมณอาสน์ที่ประดิษฐานพระโกศพระอัฐิสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระชินวรวิสุทธิเทวารยวงศ์ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระโกศพระอัฐิสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระชินวรวิสุทธิเทวารยวงศ์และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาธีรราชเจ้าและพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
จากนั้นพระสงฆ์10 รูปสวดพระพุทธมนต์จบ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงทอดผ้าไตร10 ไตร เสร็จแล้วพระสงฆ์สดับปกรณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก โอกาสนี้นางอุดมพรเอกเอี่ยมผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย จากนั้นทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการทรงคมที่หน้าพระแท่นสมณอาสน์ที่ประดิษฐานพระโกศพระอัฐิสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระชินวรวิสุทธิเทวารยวงศ์และทรงคมที่หน้าพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาธีรราชเจ้าและพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงลาพระสงฆ์สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายพระรูปเหมือนสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระชินวรวิสุทธิเทวารยวงศ์พร้อมเบญจประดลเศวตฉัตรจำลองแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระวิหารคดด้านทิศตะวันตกไปยังที่ประดิษฐานเบญจประดลเศวตฉัตรโอกาสนี้ทรงพระสุรายทรงเจิมที่กัมพูเบญจประดลเศวตฉัตรทรงถือสายสูตรยกเบญจประดลเศวตฉัตรขึ้นกลางกั้นเหนือพระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระชินวรวิสุทธิวรวิสุทธิเทวารยวงศ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระชินวรวิสุทธิเทวารยวงศ์สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 11 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทรงเป็นสมเด็จพระมหาสมณเจ้าพระองค์ที่ 4 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์และเป็นพระบรมวงศ์พระองค์ที่ 3 ที่ทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาพระอัฐิให้ทรงกรมชั้นกรมพระในรัชกาลปัจจุบัน โดยทรงดำรงตำแหน่งสกลมหาสังฆปรินายกนานถึง 16 ปี ตั้งแต่ปี 2464 ในรัชกาลที่ 6 ถึงปี 2480 ในรัชกาลที่ 8 ทรงมีพระคุณูปการแก่พระบวรพุทธศาสนาและประเทศชาติอย่างยิ่ง พระกรณียกิจที่สำคัญคือทรงพระอุตสาหะรับเป็นประธานชำระและจัดพิมพ์พระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ สนองพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาธีรราชเจ้าจนสำเร็จบริบูรณ์ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทั้งยังทรงพระนิพนธ์พระคัมภีร์อภิธานัปปทีปิกา พจนานุกรมภาษาบาลีแปลเป็นไทยฉบับปฐมทรงจัดตั้งมูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยเมื่อปี 2476 อันเป็นรากฐานแห่งการศึกษาทางพระพุทธศาสนาในระดับสูงและการบริหารจัดการศาสนสมบัติอย่างเป็นรูปธรรมและทรงพระกรุณาโปรดให้มีการสอบธรรมศึกษาสำหรับคฤหัสถ์เปิดให้มีการศึกษาพระพุทธศาสนาสู่พุทธศาสนิกชนโดยทั่วไป
เวลา 14 นาฬิกาวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายกกิตติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา เสด็จพระราชดำเนินไปยังสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา อาคารโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในการนี้พระราชทานเหรียญที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการดำเนินงานของมูลนิธิ มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อช่วยเหลือราษฎรในลักษณะการดำเนินงานพัฒนาด้านต่างๆส่งมุ่งหวังให้การช่วยเหลือเป็นไปอย่างรวดเร็วและยั่งยืน ปัจจุบันมีโครงการต่างๆทั่วประเทศ 78 โครงการ เนื้อที่รวมประมาณ 1,750 ไร่ ได้รับการพัฒนาให้เกิดประโยชน์ตามแนวพระราชดำริเพื่อเป็นฐานขยายผลการพัฒนาให้สอดคล้องกับสภาพภูมิสังคมและความต้องการของท้องถิ่น จากนั้นทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโอกาสนี้พระราชทานเข็มตราสัญลักษณ์มูลนิธิชัยพัฒนาแก่นายฮาราวลิงประธานกรรมการบริษัทบีกริมพาวเวอร์จำกัดมหาชน เนื่องในโอกาสเข้ารับตำแหน่งกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา ต่อจากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาครั้งที่ 1/2568 ในรอบปีที่ผ่านมามูลนิธิได้ดำเนินโครงการพัฒนาที่เกิดประโยชน์ในด้านต่างๆ อาทิด้านการเกษตร สามารถผลิตปัจจัยด้านพืชและสัตว์สำหรับพระราชทานประสบผลสำเร็จดี มีเมล็ดพันธุ์ข้าวมากกว่า 1,400 ตัน เมล็ดพันธุ์ผักมากกว่า 120,000 ซอง รวมถึงการผลิตพันธุ์สัตว์ พันธุ์ปลานิลจิรดาและกบ ขยายผลสู่เกษตรกรและชุมชนมากกว่า 2,000 คน นอกจากนี้ยังร่วมมือกับสถาบันการศึกษาต่างๆขยายผลต่อยอดงานวิจัยด้านการศึกษาปัจจุบันมีนักเรียนได้รับทุนการศึกษาพระราชทานอยู่ระหว่างการศึกษา 28 คน ในปี 2568 มีนักเรียนทุนสำเร็จการศึกษาแล้ว 11 คน ด้านสิ่งแวดล้อมมีโครงการการพัฒนาพื้นที่สีเขียว โครงการสระเก็บน้ำพระราม 9 อันเนื่องมาจากพระราชดำริหลังจากดำเนินงานมาแล้ว 5 ปี สามารถดูดกลับลดปริมาณก๊าซเรือนกระจก ช่วยลดภาวะโลกร้อนด้านการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดีได้จัดตั้งศูนย์ผลิตพันธุ์พืช พันธุ์ไม้ผลและพันธุ์สัตว์ 43 แห่ง โครงการเลี้ยงแพะพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน โครงการอนุรักษ์สายพันธุ์ไก่ดำสตูล และโครงการเลี้ยงหมูสูไทยรวม 16 แห่ง และจัดตั้งศูนย์ผลิตชีวพันธุ์ 3 แห่ง นอกจากนี้ยังได้เผยแพร่ความรู้เรื่องโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ แนวคิดทฤษฎีรวมถึงกิจกรรมต่างๆ เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจในพระราชกรณียกิจ และประกาศพระเกียรติคุณ ผ่านการดำเนินงานของมูลนิธิชัยพัฒนา สู่สาธารณชนทั้งในประเทศและต่างประเทศ
เวลา 6:50 น.วันนี้ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรมจากวัดสุทัศน์เทพวรารามและวัดอนงคารามที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เวลา 5:30 น.ถึง 7:30 น.โดยเป็นส่วนหนึ่งของพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดขึ้นและมีพระบรมวงศานุวงศ์หรือผู้แทนพระองค์เสด็จไปเป็นประธานในแต่ละวันพระพิธีธรรมที่รับภัตตาหารเช้าจะเป็นพระสงฆ์จากพระอารามหลวงต่างๆที่มีความรู้ความชำนาญในการสวดพระอภิธรรมแบบหลวง เวลา 10:52 น.นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพ ในการถวายภัตตาหารเพลแด่พระพิธีธรรมจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามและวัดราชสิทธารามที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพในช่วงเวลา 7:30 น.ถึง 17:30 น.เวลา 16:53 น.นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทั้งนี้ในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพจะมีการประโคมย่ำยามทุก3ชั่วโมงเริ่มตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึงเวลา 21 นาฬิกา และในช่วงเวลา 19 นาฬิกานายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมพระบรมศพซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดบวรนิเวศวิหารและวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ทั้งนี้ภายหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวารครบ100 วันแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ผู้ประสงค์ขอเป็นเจ้าภาพพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพได้ตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2569 เป็นต้นไปโดยสามารถดาวน์โหลดตัวอย่างหนังสือการขอเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพได้ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th อันหนึ่งเวลา 15 นาฬิกานายกาโลส รามิโร มาติเนส อัลบาราโด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐกัวเตมาลา เป็นผู้แทนรัฐบาล สาธารณรัฐกัวเตมาลา ไปวางพวงมาลา ถวายราชสักการะพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีนางชีเล เดนิเซ อากิล่า บาเลรา เอกอัครราชทูต สาธารณรัฐกัวเตมาลาประจำประเทศไทย และคณะผู้ติดตามร่วมถวายพระเกียรติในโอกาสนี้ด้วยพร้อมกันนี้ได้ลงนามในสมุดหลวงเพื่อแสดงความอาลัยณหน่วยราชการในพระองค์ 904 อันเป็นการแสดงออกถึงมิตรไมตรีจิตอันดีในฐานะมิตรประเทศอันใกล้ชิด และตลอดทั้งวันมีคณะข้าราชการคณะบุคคลรวมทั้งประชาชนจากกรุงเทพมหานครและจังหวัดต่างๆเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างต่อเนื่องอาทิข้าราชการกระทรวงพาณิชย์สมาชิกศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทและอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี หน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกตลอดจนประชาชนจากจังหวัดชัยนาทชัยภูมิชุมพรเชียงรายและศรีสะเกษทางนี้สำนักพระราชวังเปิดให้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาและอันหนึ่งในวันที่ 12 ธันวาคม 2568 สำนักพระราชวังมีการปรับเวลาเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพเป็นเวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและวันที่ 13 ธันวาคม 2568 เป็นเวลา 13 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาเนื่องจากจะมีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปัญญาสมวาน 50 วันถวายพระบรมศพในวันดังกล่าวจึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและทรงมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังชายแดนด้วยความทุ่มเทและเสียสละในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2569 ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ณฐานปฏิบัติการหน่วยปฏิบัติการเกาะกูดอำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดจำนวน 55 ชุด พร้อมเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับหัวหน้าหน่วยและเจ้าหน้าที่อย่างความปลื้มปิติแก่กำลังพลและเจ้าหน้าที่เป็นล้นพ้น โอกาสนี้ได้เข้าร่วมประชุมรับฟังสถานการณ์ชายแดนในพื้นที่กองกำลังป้องกันชายแดนจังหวัดจันทบุรีและตราดร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องณห้องรับรองค่ายตากสินอำเภอเมืองจันทบุรีจังหวัดจันทบุรี จากนั้นเดินทางไปยังฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานนาวิกโยธินบ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2569 จำนวน 250 ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ กองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดรับผิดชอบในการป้องกันชายแดนทั้งทางบกและทางทะเลพื้นที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดรวมทั้งให้ความคุ้มครองเรือประมงในน่านน้ำไทยและสนับสนุนเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองในการป้องกันมิให้เรือประมงไทยล้ำเขตน่านน้ำกัมพูชาระยะทางตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดประมาณ 250 กิโลเมตร
ที่โรงพยาบาลสุรินทร์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจำเริญแหวนเพชรรองผู้ราชการจังหวัดสุรินทร์รักษาราชการแทนผู้ราชการจังหวัดสุรินทร์เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบเอกอนุชาติเรือนคำซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2568 ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับสิบเอกอนุชาติเรือนคำไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาครั้งนี้ยังความปลื้มปิติแก่กำลังพลอย่างหาที่สุดมิได้ ส่วนที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายณรงค์เทพเสนาผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่พลทหารพรชัยจำปาจุมและพลทหารยุทธภูมิไร่บุรณะซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกัน โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับผู้บาดเจ็บทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลเป็นอย่างยิ่ง
ที่ห้องประชุม 120 ปี สำนักงานอัยการสูงสุด ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 อาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์ เขตหลักสี่ พลอากาศเอกสมคิดสุขบาง กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เป็นประธานในพิธีมอบโล่พระราชทานของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ให้แก่สำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกระบี่ สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดกระบี่ ซึ่งชนะเลิศการประกวดในโครงการแนวทางปฏิบัติที่ดีในการขจัดความรุนแรงต่อผู้หญิงและเด็กดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2568 จังหวัดดีเด่นในการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชน โดยสถาบันนิติวัฒน์สำนักงานอัยการสูงสุดร่วมกับกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนกระทรวงยุติธรรมร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา สำหรับโครงการดังกล่าวจัดขึ้นตามพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาเพื่อพัฒนาระบบการปฏิบัติงานแบบบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชนรวมไปถึงการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กและเยาวชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ไม่หวนกลับไปกระทำความผิดซ้ำโดยมีพนักงานอัยการและบุคลากรของสำนักงานอัยการสูงสุดซึ่งปฏิบัติหน้าที่ในสำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดร่วมกับศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนจังหวัดเป็นกำลังสำคัญในพื้นที่ 27 จังหวัดทั่วประเทศ ภายในงานมีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเจ้าหญิงนักกฎหมายจัดขึ้นเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา 7 ธันวาคม 2568
ที่หอประชุมโรงเรียนเชียงขวัญพิทยาคม อำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ด สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒน์วรขัตติยราชนารี องค์ประธานและนายกสภา ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์โปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานจำนวน 1,000 ผืน มอบแก่ประชาชน ผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอเชียงขวัญ อำเภอจังหาร และอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายชัชวาลเบญจสิริวงศ์ผู้ราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี ทางนี้ด้วยทรงห่วงใยความเป็นอยู่ของราษฎร ที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด การได้รับผ้าห่มกันหนาวพระราชทานครั้งนี้ สร้างความปลื้มปิติแก่ประชาชนในพื้นที่อย่างหาที่สุดมิได้
ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย โดยศาสตราจารย์พิเศษสุรเกียรติเสถียรไทย รองประธานกรรมการที่ปรึกษาทำหน้าที่แทนประธานกรรมการมูลนิธิ พร้อมด้วยผู้อำนวยการกองงานในพระองค์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถและคณะกรรมการมูลนิธิ ไปเยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ชุมชนโชคสมานกุล เขต 8 หาดใหญ่จังหวัดสงขลา พร้อมกับมอบถุงยางชีพพระราชทาน และเงินช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน จากนั้นไปติดตามสถานการณ์การให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูพื้นที่โรงพยาบาลหาดใหญ่และชุมชนใกล้เคียง มอบอาหารพร้อมทานสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ และน้ำยากำจัดเชื้อดับกลิ่นสำหรับการฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมให้แก่โรงพยาบาลหาดใหญ่ ต่อจากนั้นเดินทางไปยังจุดบริการอาชีวะอาสาช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดสงขลา ณ วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ มอบเงินสนับสนุนโครงการ ฟื้นฟูชุมชน บรรเทาทุกข์บำรุงสุขให้ยั่งยืน เพื่อนำไปจัดตั้งศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนจำนวน 62 จุด และโรงครัวพระราชทาน เพื่อนพึ่งพาอาชีวะจำนวน 24 แห่ง ระดมคณะครูนักศึกษาและนักเรียนอาชีวะจาก 37 จังหวัดทั่วประเทศรวม 135 แห่งนำความรู้มาช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยพร้อมกับตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงาน ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน ณ โรงเรียนสอนขับรถหาดใหญ่คาร์เทรนเนอร์ มอบสิ่งของบรรเทาทุกข์และเครื่องอุปโภคบริโภคที่ได้รับบริจาคผ่านโครงการจุฬาเพื่อนพึ่งพาช่อง 7 HD รวมใจฝ่าภัยน้ำท่วมใต้ เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบอุทกภัย และวันนี้ที่กองการบินศูนย์การเคลื่อนย้ายกองทัพบกเขตบางเขน มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ยังได้ดำเนินการบรรจุถุงยางชีพจำนวน 2,600 ถุง เพื่อส่งไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี แบ่งเป็นถุงสำหรับราษฎรทั่วไป 2,470 ถุง และสำหรับพระภิกษุ 130 ถุง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจภายในถุงยังชีพประกอบด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆ ศิลปินดาราและจิตอาสาภาคประชาชน ร่วมกันบรรจุถุงยังชีพ